ตอนนี้มีเรือผีออกมาอีกแล้วครับทุกคน บีมระวังเขายิงปืนใส่นะ เขารับหมีขึ้นเรือมาแล้วครับทุกคน
แต่
โอ้มีควันพุ่งแล้ว
คนขับขึ้นยังอ่ะ
ขึ้นแล้วไม่งั้นเรือจะวิ่งได้ไง นอนนอนนอนมียิงปืนด้วย นี่เขาใส่ชุดผู้คุมนี่โอ้
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก เอ้ย โอ้เขาถือปืนกันทุกคนเลยครับ อุ้ยระวังเขายิงไส้นะ อุ้ยเพลงหลอนด้วย
เสียงอัด
ฮะ
เสียงที่คุ้นเคย
เสียงที่คุ้นเคยอ่ะอ๋อสควิดเกมใช่ เขาจะจุดพลุไหมบีม
ดึงว่ายน้ำไปเหรอ
รอดูเพื่อเขาจุดพลุนะ อุ้ยตอนนี้เขาจุดพลุแล้วครับทุกคน โอ้ มีพลุด้วย สุดยอดเลย สุดยอดการโชว์ครับ โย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  โอ้โหเขาเต้นกันใหญ่เลยครับตอนนี้ หมีเต้นอย่างแรงอ่ะ <laughs> บีมนี่ผีเขาออกมาให้เรากลัวหรือออกมาให้เราสนุกเนี่ย
ตลก
เรือผีกลับมาแล้วครับทุกคน โหเต้นแรงมากเลยอ่ะ โอ้ บีมระวังระวังคนที่เต้นเขาลงมานะเขาทำอะไรอ่ะเขานอนทำไม
อย่าไปเบียดหนีตกน้ำนะ
เต้นอย่างแรงอ่ะ
ดูบนนั้น
<laughs> เออ สุดยอดไปเลย
เรียนเต้นแข่งเลย
มันมากครับมันมาก เอ้ สุดยอดไปเลย ดูท่าเต้นครับสังเกตท่าเต้นสังเกตท่าเต้นครับ อ๋อ
เอเลี่ยนลมควัน
<laughs> สุดยอดป่ะวิตอนนี้มีเรือผีออกมาบีม นั่นเต้นใหญ่เลย โอ้
หลังตรงไหน
ข้างหน้าไม่ใช่ผีครับแต่เป็นหมี นี่ลำนี้ผี โอ้ ผีเต็มเลยครับ ใช่
ป้า
ว้าว
หนูเป็นหมี
โอ้ โหตอนนี้ผีเต้นอยู่เลยครับ ไอ้ยา
หมีก็เต้นไม่แพ้กันนะ
มองเห็นเปล่า
หมีก็เต้นเหมือนกันนะ
อ้าวหมีเต้นอยู่ตรงนู้น โอ้โหหมีโคล่าเต้นแรงมากครับ <laughs> เมื่อกี้เขาจุดพลุป๋าถ่ายไม่ทัน ย่อ ผีเต้นผีเต้น กลับแล้วผีกลับแล้วครับผีร้องกลับแล้ว
ระวังมันเต้นแล้วตกเรือ
โอ้ยหมีมาแล้วหมีมาแล้ว หมีเต้นแรงมากครับ โอ้มีพ่นควันด้วยบีมเจ๋งมา <laughs> ผีเต้นมันมากครับ โย่โบ เออบีมเต้นดิ บีมเต้นโชว์ผีดิ โอ้บีม เต้นสู้ผีไม่ได้ เดี๋ยวเรารอเรือผีกลับบ้านนี่เรามาดักรอตรงนี้ครับตรงท่าน้ำเลย มาแล้วผีมาแล้ว คนหัวเรือนี่แสงระยิบระยับเลยครับ นั่นนั่นนั่นพ่นควันด้วย
ยิงใส่ผมหน่อย
<laughs> โอ
ยิง้ใส่ผมหน่อย
แจ๋วเลย เท่เลย
ยิงใส่ผมหน่อย
เขายิงไม่ถึงบีมเลย ชอบไหม ว้าว โอ้ตอนนี้หมีเล่นฟองสบู่ครับ เอ้ bye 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 พี่หมี ไปแล้วหุยฟองสบู่เต็มเลยอะ แจ๋วเลย ว้าว สวยนะ สวยปะ
อยากตีฟองอ่ะ
นี่ไง ระวังตกน้ำด้วยนะ มาแล้วหมีกลับมาแล้วหมีบับเบิ้ล หมีดีดกีตาร์ด้วย bye bye แล้ว bye bye หมี หุยหมีมาหาบีมแล้ว โอ้ หมีลงมาหาบีมด้วย ขอบคุณครับ พี่หมีเอาบีมกลับบ้านไปเลยครับเอาบีมกลับบ้านไปเลย เอาบีมกลับบ้านไปเลย
เมื่อกี้ฟองระเบิด
บีมเดินไปก็หมีแล้ว ตอนนี้มีโชว์อะไรครับแม่บี
โชว์โจรสลัดครับ
โชว์เรือใช่ป่ะ โว้ย
เต้นดิ
ช้างแมมมอส โอ้ยแดนแดนแดนโอ้โห แดนกระจายเลยครับ เชี่ย เขาไม่กลัวเรือคว่ำเหรอ
ไม่กลัว
โอ้โห เต้นมันมากครับ บีมชอบ โอ้สุดยอดไปเลย ไปแล้วเขากลับเรือไปแล้วบีม อุ้ยข้างหลังมีผีด้วยบีม เรือผี สนุกไหม
เด็กชอบต่อแล้ว
อุ้ยบีมเขาจุดพลุ จุดพลุครับเขาจุดพลุ
ไฟเย็น
ไฟเย็นเหรอ
หรือเปล่า
แจ๋วเลย ว้าว สุดยอดเลยทุกคน ไปแล้วเรือไปแล้วบีม
เตรียมตัวตะเบะ
ตอนนี้เป็นโชว์หมีซื่อรักครับ เอ๊ bye bye หมีหน่อยบีม bye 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 ว้าวหมีโชว์เต้นระบำครับ <laughs> อีกลำหนึ่งกำลังจะมาแล้วครับ ชอบไหม
ไม่เอาจะตกน้ำแล้ว
แตะหน่อยแตะหน่อยแตะมือพี่หมีหน่อยครับ <laughs> พี่หมีใจดีครับขอบคุณครับ เป็นไงมือพี่หมีอบอุ่นไหม
มีขน
มีขนด้วยเหรอ ไปแล้วไปวนหนึ่งรอบ เป็ดไว้น้ำแรงมากเลย
มันว่ายน้ำได้ไง
อ้าวเขาก็เอาขาตีไง
มองไม่เห็นเลย
ขาเขาข้างล่างมองไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็นเลยอะแสงไฟ
ที่บีมถามว่าหมีสื่อรักยังไงนี่ไงเขาขอแต่งงานกันแล้ว
มองไม่เห็นน่ะไฟมันเยียงตา
หมีขอแต่งงานกันแล้ว นี่ดูกล้องปะ อันนี้ไงเขาให้ช่อดอกไม้กันแล้วเห็นเปล่า บีมเห็นไหมเห็นช่อดอกไม้ยังอ่ะนี่ไงหมีสื่อรัก แล้วไงเห็นเปล่า อ๋อเขาจุดพลุด้วย ว้าวมีพลุด้วยครับ สุดยอดเลย มาแล้วบีมเรือหมีมาแล้วหมีตกปลาครับทุกคน โอ้เวียงไปแล้ว เนาะ มีเวียงเบ็ดด้วยเป็นไง โอ้บีมเรือพี่หมีแต่งฮาโลวีนด้วย โอ้เรือพี่หมีกลับบ้านแล้วครับได้ปลาเต็มเป็นพวงเลย